คิวมิ้นเมยแฟมิลี่
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับช่องคิวมิ้นเมยแฟมิลี่
คิวมิ้นเมยมาที่ไหนคะลูกวันนี้ มาที่สวนสัตว์โคราชนะคะ วันนี้มาที่สวนสัตว์โคราช ซึ่งเป็นสวนสัตว์ที่เรามาบ่อยมากนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่เรามาบ่อยแต่เรายังไม่เคยรีวิวเลยนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะไปดูกัน นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์นะคะ ตอนนี้น้องเมยกำลังขี่เสือ อ๋อ ครับ นี่ก็จะเป็นตัวอะไรคิว
อันนี้แรด
แรด
แล้วก็สิงโตเจ้าป่า
อันนี้ สิงโตแล้วก็เป็นช้างนะคะ
ช้างตัวเล็ก
อันนี้ตัวอะไรนี่ลายๆเนี่ย
จ๋า
เฉือ <laughs> ข้างล่างเฉือข้างบนอะไรคะลายๆเหมือนกันเลย ตัวอะไรคิว
เออ
โอ้โห ขี้ดื้อตัวขี้ดื้อพี่คิวบอก <laughs> เราไปดูสัตว์ตัวต่อไปกันค่ะ ว่ามีอะไร ไปเลยครับ นี้จะเป็นจุดแรกที่เรามานะคะ เราก็จะมาดูเต่า อันนี้จะเป็นเต่ายักษ์นะคะ เต่ายักษ์ อันดราบ้านะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ ดู สองตัวนี้ใหญ่มากนะคะ น่าจะใหญ่ที่สุดในสวนสัตว์นี้แล้วมั้งคะ ดูเมยมาดูเต่ายักษ์ค่ะ เมยพี่คิวดู
เต่ายักษ์
ว้าวเต่ายักษ์ กลัวไหมคะเมย
เฮ้ย
กลัวไหนเต่ายักษ์ตัวไหนคะ
แม่
โอเคค่ะ ไปดูตัวต่อไปกัน สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฮิปโปนะคะ ตอนนี้ ฮิปโปกำลังหลับปุ๋ยเลยนะคะ พี่คิวพี่มิ้นมาดูฮิปโปแล้วก็ปลาใช่ไหมลูก เหม็นมากตรงนี้นะคะ ฮิปโปมีกี่ตัวลูกพี่คิว ไหนอีกตัวนึงอ่ะ ยังไงนอนอยู่ข้างๆกันแงวสองตัวนะคะ สองตัวปะเราไปดูอื่นต่อปะเมยอะไรคะ อ๋อฮิปโป โอ้ป้าเมยไปดูอื่นๆต่อแล้วว้า เมยจับกิ้งก่านี่เป็นกิ้งก่ายักษ์ กิ้งก่าไปดูอันต่อไปนะคะ นี่จะเป็นเต่านะคะ เต่า ไปดูอันต่อไปค่ะ อันต่อไปมีอะไรครับพี่คิว อะไรลูก อ๋ออันนี้ปลานะคะ จะเป็นปลา อ๋อแล้วเป็นกิ้งก่านี่ไง โอ้อยู่ตรงนี้เองนะคะ นี่ไงพี่คิวนี่ โอเค โอเคมันซิมิน ตัวอะไรนี่ ไปแล้วนี่ไงตรงนี้เห็นไหมคะนี่ ไปแล้วไปดูกันต่อไป ต่อไปอันนี้คือ
ตัวเฮ่
ตัวเหี้ย <laughs> หรือตัวเงินตัวทองนะคะตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเหี้ยธรรมดา <laughs> มีเหี้ยธรรมดามีเหี้ยพิเศษด้วยบอกคิวอันนี้เขาเรียกว่าตัวเหี้ยธรรมดานะคะ ดูน้องเมยกำลังดูโอ้โหน้องเมยไม่กลัวเลยนะคะ เมยกลัวไหมคะ ว้าวโอเคไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกล่ะไปดูกันว่ามีอะไร นะคะอันนี้จะเป็นเต่านะคะ
เต่าเหลือง
เต่า
เต่าเหลือง
แล้วก็นกเอี้ยงเลี้ยงเต่านะลูกนกเอี้ยงไม่เลี้ยงควายเท่าแล้วตอนนี้ นกเอี้ยงเลี้ยงเต่าหรือเต่าเลี้ยงนกเอี้ยงกันแน่เนี่ย <laughs> เต่ากับนกเอี้ยง ใช่ไหมคิว
ใช่
<laughs> นกเอี้ยงเลี้ยงเต่า <laughs> ไปดูตัวต่อไปอันนี้พี่คิวเจออะไรลูก
เต่าคองู
โอ้เต่าคองู อันนี้คือเต่าคองูนะคะคอจะยาวมากนะคะเธอลอยน้ำย้อนคอยาวมากเลยนะคะอันนี้เรียกว่าเต่าคองูนะลูกเนาะไปพาเพื่อนๆไปดูตัวต่อไปไปกันค่ะ อันนี้จะเป็นงูนะคะงู ดูนะคะอันนี้จะเป็นงูในห้องนี้นะคะ โอ้ ค่อนข้างมืด มีงูเยอะแยะเลยพี่คิวงูอะไรบ้างลูก
แม่งูน่ารัก
งูอันนี้อยู่ข้างใน อันนี้งูจงอางตัวนี้มีพิษนะลูกนี่มันกำลังนอนอยู่ใต้โขดหินนะคะเนี่ยดูว้าวตัวใหญ่มากค่ะ โอ้เยอะมากนะคะงูในห้องนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันค่ะ ทีนี้มาดูงูตัวนี้นะคะ อันนี้ตัวใหญ่มาก เมยกลัวไหมน้องเมย อย่าไปจับมันนะ เขมือบวัวทั้งตัวได้เลยนะคะนี่ โอ้ตัวใหญ่มากพี่คิว ไปดูตัวต่อไปกันค่ะคืออนาคอนด้านะคะงูอนาคอนด้า
เนี่ยตัวใหญ่ๆ
อนาคอนด้าเขียวดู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 ไหนโอ้ตัวใหญ่มาก ป๊าด โอ้ มันใหญ่ขนาดนี้เลยบอกคิว คือตัวเท่าอีคิวเลยนะนี่พี่คิวยืนใกล้ๆดูดิ
นี่สีสวยนะสีสวยนะ
กำลังเคยเห็นนะเนี่ยเนาะลูกเนาะ
แต่สีไม่สวย
สีสวยมิ้นไม่กลัวบ่ลูก นี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ป้าออกมาลูกป้า
กลัวแต่งูค่ะ หนูเพิ่งรู้เลยว่าอนาคอนด้ามี
ดูมันกินแต่ละอย่าง
อันนี้จะเป็นลิงนะคะลิงพันธุ์อะไรนะลูก
ลิง ขา
ข้าง
โอ้ย
ห้าสีไม่ใช่ลิงนะนี่ข้างโอ้เขาบอกว่าดื้อเป็นลิงเป็นข้างเลย
ไม่ใช่ถ้าโยนน้องเมย์ไปเลยนะ
โอ้นี่จะเป็นข้างห้าสีนะคะนี่ที่เขาบอก ข้างห้าสีนะคะ โอ้
มินจะนั่ง
ข้างห้าสีเขาบอกว่ามันกินอะไรเป็นอาหารนี่
กิน
เดี๋ยวก่อนให้ไปก่อน
เป็นสัตว์กินอะไร
ถิ่นอาศัยของมัน
อ๋อคือถิ่นอาศัยสัตว์กินพืชนะคะ
อาหาร
พี่วินพี่คิวกำลังศึกษาหาความรู้จากข้างห้าสีนะคะไปดูตัวต่อไปกันค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นชะนีนะคะที่โอ้กำลังห้อยโหนอยู่นะคะ ว้าวว้าว
ชะนี
กำลังห้อยโหนอยู่ โอเคไปดูตัวต่อไปกันค่ะอะไรพี่มิ้น คือฟลามิงโก้นะคะไปทุกสวนสัตว์ต้องมีตัวนี้เลยคือฟลามิงโก้นะคะ โอ้ หลับขาเดียว ดูตัวที่ยืนขาเดียวคือตัวที่มันหลับนะคะ ดูนะคะ ถ้าหลับจะยืนขาเดียวถ้าตื่นจะสองขาโอ้ยังไงวะฟลามิงโก้ ทีนี้เราไปดูตัวต่อไปกันขึ้นรถไฟครับ ตอนนี้เรามานั่งรถบัสนะคะตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถบัสไหนดูซิผู้โดยสารบนรถบัสมีใครบ้าง อ้าวผู้โดยสารมีหนึ่งท่านครับ ส่วนคนขับคือใครเงาน้องเมยเป็นคนขับขับดีๆนะคะโซเฟอร์
ขับมือขับนี่ขอขับ
โซเฟอร์ โซเฟอร์ขับดีๆนะคะแล้วก็ผู้โดยสารของเขา <laughs> ไป
สามารถมีภรรยาได้ถึง7ตัวเลย ค่ะทางด้านขวามือค่ะไฮยีน่าลายจุดนักล่าจอมเจ้าเล่ห์ค่ะไฮยีน่าไม่ชอบออกหาอาหารเองเขามักจะขโมยเหยื่อจากนักล่าผู้อื่นเขาก็เลยได้ฉายานี้มานะคะ ค่ะจุดจอดเที่ยวชมที่8ของเราค่ะอาณาจักรของผู้ล่าสิงโตและเสือนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นจุดจอดสุดท้ายที่เราแนะนำให้ลงเที่ยวชมสัตว์กลุ่มสุดท้ายเมื่อถัดมานะคะเสือโคร่งขาวค่ะน้องเพียงฟ้านอนอยู่ใต้โขดหิน
นอนอยู่ใต้โขดหินนะคะน้องเพียงฟ้า
ค่ะติดกันด้านหน้าค่ะเสือโคร่งอินโดจีนนะคะลิฟกับออย
เสือโคร่งอินโดจีนลิฟกับออย
ค่ะนอนหลับอยู่ในพุ่มไม้นะคะด้านใน
นอนหลับอยู่ใน
ค่ะถัดมาเป็นบ้านของเสือดำและเสือดาวค่ะเสือดำเสือดาวก็เป็นเสือตระกูลเดียวกันค่ะเพียงแต่ว่าเสือดำเขามีความผิดปกติของเม็ดสีนะคะ ค่ะถัดมาเป็นเสือจากกัวค่ะเข้าตรงกับเข้ากล้องค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันอีกทีอาทิตย์คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ